ตอนนี้เรามีรายได้หลายทางมาก ยังไม่ต้องพูดถึงเงินแสนนะนิดหน่อยแค่ว่าเอาวันละพันเนี่ยคุณทำได้เลย มีรายได้จากอะไรบ้าง หนึ่ง รายได้จากการสร้างรายได้ใน Facebook โพสที่คุณลงรีลที่คุณลงสามารถเปิดโฆษณาสร้างรายได้ได้ แต่ถ้าคุณยังเปิดไม่ได้คุณต้องเริ่มฝึกทำคอนเทนต์ก่อนนึกออกไหมสองนายหน้า เพราะเวลาคุณทำคอนเทนต์เนี่ยคุณสามารถใส่ลิงก์แนะนำหนังสือใส่ลิงก์แนะนำของใส่ลิงก์แนะนำอุปกรณ์ไอทีที่คุณใช้ แล้วไม่ต้องไปซื้อมาเพื่อรีวิว เอาของที่คุณมีมารีวิว แล้วคุณก็สามารถสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้าในแอปต่างๆได้ สาม รายได้จากอีบุ๊กคุณรู้ไหมบางคนมีความรู้อย่างนิดหน่อยเนี่ยตอนนี้คือต้องการหาคอร์สสอนปลูกต้นไม้มากเพราะต้นไม้นิดหน่อยต้นละสองสามหมื่นคุณรู้ไหมมันจะตายกันหมดแล้วแล้วก็ไม่มีใครสอนไม่มีใครสอนอย่างจริงจังไม่มีใครจัดเป็นคอร์สเพราะนิดหน่อยไม่อยากดูของฟรีอะคุณนิดหน่อยมีกำลังซื้อคอร์สแล้วอยากจะลงทุนกับตัวเองอยากจะลงทุนกับ skill ใหม่ๆให้กับตัวเองไม่มีคนสอนคุณรู้ไหมพวกนี้เอามาทำเป็นอีบุ๊กเอามาทำเป็นคอร์สออนไลน์ได้นะเพราะฉะนั้นรายได้ที่สามคือเริ่มจากอีบุ๊กก็ได้ถ้าใครไม่กล้าออกกล้องเริ่มจากอีบุ๊กแล้วทำอีบุ๊กขายมีช่องทางมากมายที่คุณสามารถขายอีบุ๊กของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือจะขายเองก็ได้สี่รายได้จากคอร์สออนไลน์คุณรู้ไหมว่าอย่างนิดหน่อยเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งจะชอบฟังมากกว่าแล้วก็ชอบดูมากกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆใช่ไหมอีบุ๊กเนี่ยถามว่าสำหรับนิดหน่อยนะไม่ค่อยถูกจริตแต่สำหรับคนอายุเยอะเขาจะชอบเขาจะอยากอ่านมากกว่าเพราะฉะนั้นอันที่สี่ที่คุณควรจะมีก็คือคอร์สออนไลน์เพราะมันจะเข้าถึงคนกลุ่มใหม่ๆอย่างถ้านิดหน่อยจะอยากได้คอร์สปลูกต้นไม้แบบพรีเมียมนิดหน่อยก็จะซื้อเป็นคอร์สแล้วถ้าคอร์สนั้นราคา ห้าหกพัน นิดหน่อยก็ยินดีจ่ายเพราะต้นไม้นิดหน่อยมันกำลังจะตายแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคอร์สออนไลน์ไม่จำเป็นต้องคอร์สความสำเร็จไม่จำเป็นต้องคอร์ส ไอ ที ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคุณไม่ได้ชอบแล้วมันไกลตัวเอาคอร์สที่มันเป็นความชอบของคุณมาทำให้คนมันมีคนกลุ่มแบบนิดหน่อยเนี่ยที่พร้อมซื้ออยู่เพราะอยากลงทุนกับตัวเองอยากลงทุนกับ skill ใหม่ๆให้ตัวเองคนไม่ซื้อไม่เป็นไรนี่เราก็แคร์คนที่ซื้อเราก็พอคุณเชื่อไหมว่าสี่รายได้นี้นะมันสร้างรายได้เกินกว่าวันละพันแน่นอนถ้าคุณทำมันอย่างจริงจังถ้าใครนะที่ดูไลฟ์ฟรีนิดหน่อยมาแล้วดูคลิปฟรีนิดหน่อยมาแล้วแล้วรู้สึกว่าเอออยากลงทุนกับ skill ใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างนะเนี่ยมีซีรีส์ใหม่ก็คือซีรีส์มือใหม่เลยใครที่ไม่เก่งเทคโนโลยีแล้วอยากเริ่มทำออนไลน์นี่หน่อยแนะนำห้าคอร์สนี้คอร์สแรกคือมือใหม่กดปุ่มอันนี้เป็นการสอนสร้างรายได้ผ่าน Facebook แต่สอนแบบเริ่มต้นไม่เก่ง ไอ ที แล้วมี mindset ให้คุณเปิดศักยภาพตัวเองได้มากขึ้นด้วยนี่คือคอร์สที่หนึ่งคอร์สที่สองนะคือนายหน้านายหน้าทุกแอปเลยไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok เป็นคอร์สนายหน้าแบบที่ไม่ใช่แค่สอนสมัครแต่มาสอนทำคอนเทนต์ด้วยว่าคอนเทนต์แบบไหนที่คนชอบซื้อสามคอร์สทำอีบุ๊กนะโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมี เอ ไอ มีอะไรมาช่วยแบบเยอะมากนี่หน่อยบอกเลยว่าถ้าใครมีคอร์สอีบุ๊กนะคุณจะสามารถเพิ่มแหล่งรายได้ไม่ต้องขายได้ทุกวันหรอกขายได้วันหนึ่งห้าร้อยวันหนึ่งสามร้อยก็ยังดีกว่ารายได้ไม่เข้าเลยป่ะเพราะฉะนั้นทำเงินง่ายๆแต่ต้องเรียนทักษะใหม่เพราะคุณกำลังจะสร้างแหล่งรายได้ใหม่ให้กับตัวเองและคอร์สที่สี่นะคะคือคอร์สเปิดคอร์สออนไลน์นี่หน่อยจะสอนเลยว่าการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยมันต้องทำยังไงในแบบที่คนทำออนไลน์มาแล้วเจ็ดปี ทำเงินมาเป็นร้อยกว่าล้าน ไม่ใช่แค่วันละพันแล้วคุณ คุณกำลังได้วิชาของ skill คนนี้ เพราะนี่หน่อยเริ่มต้นมาจากสอนคนใช้ MacBook เนาะสอนคนทำคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะสอนทุกคอร์สได้เหมือนกัน และคอร์สสุดท้ายนะคะคุณจะขาดไม่ได้เลยในยุคนี้นั่นก็คือการใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยคุณ ตอนนี้เราเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยตัวคนเดียวเนาะคุณทำคนเดียวไม่ไหวหรอกมันต้องมีคนช่วยคิด แต่คุณจะไปจ้างเลขาไหวไหมไม่ไหว เพราะฉะนั้นใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยคุณใช้ เอ ไอ ช่วยให้คุณใช้ได้ในชีวิตประจำวัน นี่หน่อยจะสอนแบบง่าย แต่ใช้ได้จริง ไม่ต้องเอายากๆ แล้วคุณก็เอาไปงง ไม่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะนี่หน่อยจะเผยสูตรของตัวเองที่ทำทุกอย่างมาในแบบที่มันไม่ใช่แค่หลักพัน แต่คุณก็สามารถตั้งเล็ก ๆ ก่อนได้วันละพันทำได้ดีใจทำไม่ได้ไม่เป็นไร ฉันกำลังเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ อยู่ ดีกว่าเอาเวลานี้ไปคิดมาก ไปฟุ้งซ่าน เอาเวลานั้นมาสร้างรายได้ใหม่ให้ตัวเองดีกว่า แล้วมันมีแหล่งรายได้แบบเยอะมาก ถ้าใครสนใจนะทุกคอร์สนะราคาจาก หกพันเก้าร้อย เหลือคอร์สละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมากไม่มีราคานี้เพราะนี่หน่อยตั้งใจจะช่วยให้คนไทยมีรายได้ขึ้นมา ใครที่ดูคอร์สฟรีคลิปฟรีมาแล้วอยากลงทุนกับตัวเองอ่ะอยากเริ่มแล้วอ่ะลองแนะนำอันนี้เลย หรือถ้าใครจะเหมา ห้า แพ็คไปเลย จากราคาเต็ม ห้า คอร์สนะคะ เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ วันนี้ ห้า คอร์สนิดหน่อยให้ราคาพิเศษลดลงไปอีกเหลือแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ทักมาได้นะคะที่ ไลน์ แอดคุณนิดหน่อยนะ S I K I U N I Z Z N O I แล้วคุณจะรู้เลยว่าเอาเวลาที่คุณมีนะ มีความสุขกับชีวิตดูหนังฟังเพลงบ้าง สร้างรายได้บ้าง balance ให้มันทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็มีรายได้ใหม่เข้ามาในทุกๆวัน แค่นั้นเอง เจอกันทุกคน